สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พี่ทนายสมเกียรติได้แอบย่องย่องมาไม่รู้ย่องมาหาใครสวัสดีครับ
เอาเจ้านายก็สั่งมาตรวจออฟฟิศ
มาแบบ เงียบ
อ๋อเจ้านายสั่งมาตรวจออฟฟิศเหรอครับ
ๆมาแบบเงียบ
ล็อกอีก
ไม่ได้ล็อกครับผม
ไม่ล็อกได้ไงเนี่ย
มันเกี่ยวด้านนี้ครับมันต้องดันนิดนึงครับผม
เฮ้ยชิบหายมดแม่งขึ้น เฮ้ยมดขึ้นมดขึ้น
ครับผม อันนี้แอบมาสำรวจ shop นะครับผม
ออฟฟิศว่าทำไมมันเอ๊ะทำไมมันไม่เรียบร้อย เอ๊ะทำไมชิดดูแลแบบนี้วะ
อ๋อว่างั้นเถอะ
ไม่เห็นมาเปิดอากาศถ่ายเทเลย แล้วเนี่ยทำไมมันมีแต่มดขึ้นเต็มเลยทำไมหวาน
คือหวานครับผมหวานครับผมหวาน
นะ
หวานไปหวานไป
แล้วไม่มีพัดลมเหรอ
ด้านนะครับ อ๋อพัดลมผมเอาไปไว้ในห้องผมแล้วครับผมยึดทรัพย์
ให้ลมมันผ่านไง เผื่อแขกเรือจะได้มานั่งได้ไงไม่
ผมยึดทรัพย์เรียบร้อยครับ
อยากขายของเหรอ
ยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์สำนักงาน
ก็คือเอาผมเอาของบริษัทไปใช้ส่วนตนครับ
เอ้ยก็ท่าเว้ย เก้าอี้ตัวนี้ไม่เลวเว้ย สวยดีเว้ย
สวยสวย
มันไม่สว่าง
เปิดไฟดีครับผม
มันตัดกับไอ้
กาแฟกาแฟ
ฉาก
นี่ไงสวย
เนาะ
สวยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
อันเนี้ย อยู่นี่น่าจะดีนะ ของใส่เรียงไงเนาะ อ้าวไม่นั่งเหรอครับ
ไม่นั่งครับผม
นั่งสิครับคุณจะรีบไปไหนครับคุณรอก่อนเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะทำพิธีกันนะครับ
พอดีผมมาเพราะว่าผมเอากระบะมาบรรทุกอยู่นี่ไงรถเกิดเหตุอยู่นี่ไง
ไม่ทุกอะไรครับ
มอไซค์ต้น
รอต้นรอต้น
ไก่ต้นมาส่ง
ยกมอไซค์ขึ้นหลังรถ
จากบัวขาว
โอ้
เพราะว่าผมเห็นแล้วเมื่อคืนนี่มันไปถึงดึกแล้วอย่าขับมาเลยน้อง
เป็นห่วงนะ
อืม
ขับมาได้ยังไง400กว่ากับ400 300กว่าโล คุณคิดดูเดี๋ยวมาทาง
มันมานี่มันมาเป็นภาระให้พี่ใช่ไหมครับ
โซ่ขาดครับ
มันมาเป็นภาระเหรอ
โซ่มอไซค์ขาดกับเบร
โอ้
กหมด นะครับ ก็เลยเอามันนอนด้วยเปิดโรงแรมให้มันนอนหาข้าวหมูกระทะให้มันกินบอกอยากกินหมูกระทะก็เลยเลี้ยงหมูกระทะมัน
โอ้
เอาแบบเต็มเหนียวเลย นะแล้วก็ เลยเขาเรียกอะไรอ่ะอนุเคราะห์ไปตามสมควรแต่ก็ด่าเหมือนกันอบรมมึงมาได้ยังไง สุรินทร์ ยโสธรโผร้อยเอ็ดมุกดาหารเข้ากาฬสินธุ์5จังหวัดครับด้วยมอเตอร์ไซค์ห้างๆเนี่ย
ฮอนด้าเวฟ
คิดได้ยังไงอ่ะ เชื่อไหมสภาพมันอย่างนี้นะถ้าเข้าโรงแรมเขาไม่รับนะ
เออ
เขาสงสัยว่าขโมยมาหรือเปล่านะ
อืม จะมีเงินจ่ายฮะ
ไอ้เงินมีแน่นอน บุคลิกไม่น่าไว้ใจเว้ยนะขโมยมอเปล่ามอไซค์
ชุดสืบชุดสืบ
ชุดสืบ
ไหน ไหน
ไม่บ่าวต้นเป็น
ต้น
อ๋อชุดสืบ
ชุดสืบ
เออ
เมื่อกี้ผมท้าพนันไก่เป่าต้นว่ามึงลองแบกเป้ดำๆ2ใบนี่นะแล้วมึงยืนข้างถนนโบกรถนะ ถ้ามีภายใน10คันมีคนรับมึงคันหนึ่งกูจ่ายมึง5,000
อืม
ต้นไม่กล้ารับคำท้าครับ
ยังไงก็ไม่จอดนะ
มาแล้วนินทา
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ไม่นินทานะ
นินทามันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้น เมื่อคืน
นินทาอย่างข่อยเลย
ฮะบอ
รู้เจ้านินทาอย่างข่อย
เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าไปกินหมูกระทะเหรอ
คือ เออ
เอาหมูกระทะอย่ากินหมูกระทะ
อันเดี๋ยว สอบถามหน่อย
อย่าง
สิมาให้กำลังใจเพิ่นสิหรือสิมาเป็นภาระเพิ่น
ทั้งสอง
ฉลาดต่อฉลาดต่อ ฉลาดต่อ
ต่อภาคเศษทั้งสอง
ฉลาดต่อ
มาพี่นิวมาละ พี่นิวพี่กีมาแล้ว
มาแล้ว
โอเค
กาแฟมาแล้ว
นี่ไงลมเข้าแล้วเห็นไหม
ไม่ไลฟ์สดเหรอไม่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดครับ
พี่สวัสดีครับ
ไลฟ์สดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณรู้ไหมว่าหิวกาแฟจะมือสั่นแล้ว
ฮะ
คะทนาย เอาพิชิตมีอยู่ไง ทำไมพี่ชิดไม่บริการทนายก่อน
อยากกินกาแฟอยากกินกาแฟสดครับอยากกินกาแฟสดครับ
ไอชิดชงไม่อร่อย
น่าเห็นนะ พี่ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับผม
ก็มาหากาแฟทานนะฮะ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับผมเชิญตามสบายครับเชิญตามสบายนะครับ อย่าลืมนะครับกาแฟกกอกครับผม
ขอเป็นนี่ดีกว่าเอาชาเย็นดีกว่านะ มึงอะไรเพื่อน
เอามาแล้วพี่ดำ
อ้าวก็มันยืนอยู่ไหนทำไมมาแล้วเหรอ
กินด้วย กินด้วยเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ยต้น
โอ้ขี้เหนียวไหม
ก็มายืนอยู่เนี่ยมาแล้วเหรอ
เราไป ชมบรรยากาศนะครับผม TP งานเบอร์เตอร์ TP Skin นะครับ TP Skin นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ TP Skin ว้าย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  ว้าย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  สวัสดีครับฝากช่องชิดปากแปรด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่แว่นดำแล้วก็คือ
ให้ยังบัตรนี่
เชื่อมบลูทูธ
อ๋อนะครับผม
โหเร็วมาก
ฮะ
ความเร็วน่าจะอยู่ที่ 280
ใจเอ็ม ใจเอ็มมาเชื่อมบลูทูธได้หน่อย
ไม่ยัง
มีคนเชื่อม
ของลุงปิดแล้วบอก
ปิดแล้ว
มีที่
กับอีที่3ตัวแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่จับได้
เดี๋ยว
อุปกรณ์ที่จับคู่แล้วเนี่ย
โอเคครับ
เอาเสื้อมาแล้ว
สีไม่ผู้ใดพุ่มให้
สีล่ำใส่ครับล่ำหนาพระพรหมเหรอครับ
แม่ครับ
ได้ครับมาผม
ไอ้หนู
รอบเปิดฮะ
น่าจะ นี่แหละ
กวินนะวันนี้
อ๋อ ก็คือเปิดตอนไหนครับมา โอ้ผมสิเบิ่งอันนี้เพลงให้เพื่อนอยู่
ของลุงบ่เนี่ย
ของป่าของป่า
สองเพลง
สองเพลงป่ะ
จะเป็นย่อคู่นี้
เงาคู่
แล้วก็เก่านาคานาตยะ
เก่านะค่านาตยะมันมาครับผม ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้
หืม
เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตบ่มีป่ะครับ
ไปครับไปเลยไปเลย
ไวไฟมีไหม
เฮ้ยหนูลงก่อนเร็ว
มีครับผม
ลงก่อนเร็วหนู
ป้าป้า ป้า
หนูลงก่อน
ให้ป้ามาเปิด Wi-Fi ให้หน่อย ไปแล้วบัตรเนี่ย ไปแล้ว
ก็บอกไปวิ่งมาถึงช่องคุณรอมยังไม่ขึ้นยังมาได้เลย
หนูใช้เน็ตมือถือนะคะเน็ตมือถือเนาะมันก็จะแน่นกันนะเพราะว่าหนูใช้เป็นเครือข่ายของ True ไงพี่ค่ะเดี๋ยวรอเครือข่ายของ AIS ก่อนนะคะสักครู่นะคะตอนนี้กำลังจะไปถ่ายคลิปอยู่นะคะ ใช่ค่ะตอนนี้กำลังทำคลิปอยู่นะคะเนาะเดี๋ยวรอชมคลิปดีกว่านะคะเนาะ
ก็บอก ความดี
ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็กำลัง ไหว้พระพรหมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ